โอ้ สุกแล้ว อู้ ครับ ครับ อันนี้สุกแล้วครับ กลิ่นนี่หอมครับ ครับ อู้ สีครับ สวยครับ สีสวย หอมครับ ครับ หมูชุบแป้งทอดครับ อันนี้หมักมาแล้วครับ นะครับ ครับ น้ำมันครับ อันนี้เตาแก๊สเลยครับ เปิดครับ บาดเฮาสิเอาหมูลงครับ หมูที่หมักไว้ประมาณ 1 คืนครับ ครับ อันนี้ข้าวเหนียวด้วยครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ ครับ กินกับหมูทอดครับ ครับ หลังจากน้ำมันเดือดครับ ทอดครับ ครับ ใส่หมูลงไปครับ หมูที่เฮาหมักไว้ครับ ครับ ช่วงใส่ใหม่ๆ ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ หมูยังจมอยู่ครับ เพราะว่าหนักครับ เดี๋ยวรอครับ รอหมูสุกครับ หมูก็สิฟูขึ้นมาครับ ครับ แก๊สนี่ต้องเปิดแรงสุดนะครับ ครับ โอ้ มาใกล้ๆ ครับ โอ้ เริ่มแล้วครับ ครับ อันนี้รอครับ เมื่อกี้นี่คนหรือว่ากลับหมูครับ อันนี้ใช้เวลาทอดอยู่ประมาณ 7 ถึง 10 นาทีครับ ครับ อันนี้ครับ เริ่มคนไปเรื่อยเลยครับ นี่ครับ
เจ้าด้วยขายทอง
ไม่คนเดี๋ยวติดกระทะ
ฮะ
ไม่คนเดี๋ยวติดกระทะ
อ๋อ เราต้องคนครับ เพราะว่ากันหมูติดกระทะครับ อู้ เริ่มแล้วครับ ครับ ต้องค่อยเช็คหรือว่าคนอยู่เลยครับ เพราะว่าสิบ่ให้หมูติดกระทะหรือว่าไหม้ครับ สีเริ่มเปลี่ยนเลยครับ เมื่อกี้นี่ขาวๆ ครับ ครับ อันนี้เริ่มเหลืองเลยครับ อู้ ครับ สีสันครับ มาใกล้ๆ ครับ อันนี้ถ่ายกลางแดดอาจจะสีบ่สวยไปเลยครับ ครับ หลังจากหมูใกล้สุกครับ ใส่กระเทียมครับ เพิ่มความหอม โอ้ กลิ่นหอมดีครับ มาครับ อู้ สีสันครับ เริ่มน่ากินแล้วครับ หมูทอดครับ ไม้ละ 10 บาทครับ นะครับ อันนี้รอนะครับ รออีกสักแป๊บหนึ่งครับ ใกล้จะสุกแล้วครับ ไม้ใหญ่ๆ ครับ ครับ อู้ ครับ สีสันครับ นะครับ เริ่มเหลืองครับ โอ้ สุกแล้ว อู้ ครับ ครับ อันนี้สุกแล้วครับ กลิ่นนี่หอมครับ ครับ อู้ สีครับ สวยครับ สีสวย หอมครับ ครับ อันนี้เลี่ยงเลยครับ ครับ โอ้ ครับ กลิ่นนี่หอมเลยครับ ครับ สิเป็นตะแกรงครับ รองครับ รองด้วยใบตองครับ
มันสวย
ครับ อู้ ครับ ไม้ละ 10 บาท โอ้ น่ากินครับ ครับ อันนี้สิเป็นหมูทอดแดดเดียวครับ อันนี้หมูทอดหรือว่าชุบแป้งทอดครับ ครับ หมูทอดครับ ขายตลาดนัดคลองถมครับ สุรินทร์ครับ ครับ นะครับ ร้านมันครับ ไม้ละ 10 บาทครับ หมูทอดครับ ขาดข้าวเหนียวบ่ได้ครับ ครับ โอ้ นี่นึ่งใหม่ๆ เลยนะครับ ถุงละ 10 บาทครับ ครับ ถุงใหญ่ๆ เลยครับ 10 บาทร้อนๆ ครับ ครับ อันนี้ทอดกระทะที่สองครับ